ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พี่ย่าไปวัดมานะคะ พี่ย่าไปเอาบุญกฐินมาค่ะ ก็ยังไงพี่ย่าก็ เอาบุญมาฝากทุกคนนะจ๊ะ ให้ได้บุญด้วยกันในทุกๆบุญเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่ย่าก็จะ เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ พาทุกคนเข้าป่ากันเลยนะคะ ฝากกดติดตามพี่ย่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆให้ให้ชมกันนะคะ ก็ยังไงก็ตามพี่ย่ามาเลยจ้า เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเข้าป่ากันเลยจ้า เพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ย่าจะพาเก็บเห็ดหลากหลายนะจ๊ะ ก็จะมีเห็ดค้านโยแฮนหรือเห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดปูนสตอกก็หรือว่าเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งเห็ดผึ้งสีน้ำตาลนั่นเอง เห็ดผึ้งน้อยเน้นๆนะคะ แล้วก็เห็ดขอนสนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีเห็ดอินดิโกหอเห็ดหรือว่าเห็ดกรุบๆหรือว่าเห็ด แม่มดนั่นเองจ้าทุกคน เดี๋ยวตามพี่ย่ามาชมกันเลยจ้า
โอ้ยเพื่อนๆ พี่ย่าไม่คิดไม่ฝันว่าพี่ย่าจะได้เจอเห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆดู ดู โอ้ย แก่แล้วแต่เดี๋ยวพี่ย่าไปเอาหมวกเขาออกนะเพื่อนๆ เออเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวพี่ย่าจะไปเอาฟองน้ำเขาออกจ้า ออกแล้วโรยไว้ที่บ้านพี่ย่าแต่ขาแข็งปักจ้าเพื่อนๆ โอ้ยงาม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  โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็ดผึ้งหวานนะนี่วันนี้นะ โชคดีจริงๆเพื่อนๆไปจ้ะ เห็ดอินดิโกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อินดิโกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาไปด้วยค่ะสวยอยู่งามอยู่ค่ะ จ้ะเราเอาไปด้วย อันนี้เป็นปูนสตอกก็ค่ะเพื่อนๆยังดีอยู่เดี๋ยวพี่ย่าเอาไปด้วยค่ะเห็ดชนิดนี้อร่อย เดี๋ยวพี่ย่าก็จะเอาไปด้วยนะจ๊ะ อันนี้ อันนี้ก็ พันธุ์นี้อร่อยค่ะเพื่อนๆอินดิโกเหมือนกันจ้ะ แล้วมาอีกตรงนี้นี่ก็จะเป็นเห็ดป้าวิค่ะตอนนี้คือผึ้งน้อยค่ะพี่ย่าไม่เอาค่ะเพื่อนๆแต่ดอกเขาสวยนะคะ ดอกเขาสวยค่ะ แต่พี่ย่าก็จะไม่เก็บเขาค่ะ เอาไว้นี่แหละค่ะ เพื่อนๆ อันนี้คือปูนสตอกเกอร์ค่ะ แต่ว่าเขาเขาโดนกินแล้วเขาแก่แล้วค่ะ พี่ย่าก็ไม่เอานะคะ มองมาทางนี้ เห็ดขอนสนเหมือนกัน คือแก่แล้วเรามาช้าเกินไป ดูปูนสตอกเกอร์ดอกนี้ว่าเราจะได้ไหมนะคะ โอ้ความขา ขางามอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ โอ้เพื่อนๆ เขางามอยู่ค่ะ แต่ว่า ถ้าจะเอาไปแกงก็คือได้นะคะ แต่ว่า พี่ย่าไม่เอาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเอาเขาไว้ที่เดิมจ้าเพื่อนๆ ไม่เอาค่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเห็ดตะปูนั่นแหละค่ะ พับบอนั่นแหละ ตัวเนี้ย กินได้ค่ะ อร่อยด้วย อืม ไปดูต่อจ้ะ เห็ดมีมากมายหลายชนิดที่เขาได้น้ำแล้วเขาพยายามที่จะขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ขอนสน ขอนสนจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้แหละที่พี่ย่าจะมาเก็บวันนี้ เดี๋ยวพี่ย่าเอาไปด้วยจ้ะ ตัวนี้ยำอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ยำกรุบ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 อร่อยค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าเอาตัวนี้ไปจ้า เพื่อนๆ พี่ย่าจะให้ดูเห็ดผึ้งน้อยค่ะ งามมากค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะเก็บไปด้วย เดี๋ยวพี่ย่าจะเก็บไปด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเขางามเหลือเกินเพื่อนๆ ดู ดูค่ะ ป๊าดงาม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดู อีกหมู่หนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดูอีกหมู่หนึ่งนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวเราเก็บเก็บเอาสองดอกนี้ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดูหมู่นี้จ้ะ นี่จ้ะ นี่ นี่ดูสามดอกนี้ แล้วเพื่อนๆดูนี่สิคะ เห็ดผึ้งน้อยจ้ะเพื่อนๆ นี่ดู ดูเพื่อนๆดูยาวไปนู่นเลยค่ะ เนี่ยมีแต่ดอกงามๆค่ะ เขาได้ฝนค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดู ดูค่ะ เขาได้ฝน ไม่แก่ค่ะเพื่อนๆ ไม่แก่ นี่ค่ะ เขาได้ฝน นี่จ้ะ แล้วเนี่ยค่ะ ใช่หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นู่น ใช่หมดเลยค่ะ อันนั้นเป็นขอนสนนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนั้นนี่คือขอนสน แต่โดนแมลงกินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะพาเก็บเห็ดผึ้งน้อยกลุ่มนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเก็บเห็ดกลุ่มนี้ไปด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวเราค่อยไปตัดขาเอาที่บ้านเนาะ เออ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เออ ไป เราเก็บเห็ดกลุ่มนี้ไปก่อน เก็บกลุ่มนี้ไปด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ อืม เขางามจ้ะเพื่อนๆ เขางามมากเลยค่ะ เนี่ยเวลาเขาได้ฝนนะเห็ดนะคะ พอเขาได้ฝนนะเขาก็จะขึ้นมาเต็มไปหมด เออ ตัวนี้ไม่เอา แต่เราจะเอาแบบอ้อๆ แก่เราก็ไม่เอาจ้ะ เรา เอาเฉพาะอ้อๆเนาะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราเอาไปทั้งหมดเลย เขาได้ฝนจ้ะเขาก็เลยงาม มีแต่ดอกงามๆเพื่อนๆดูจ้ะ ดูจ้ะ เออ ขอขออภัยกับกล้องสายนะคะเพื่อนๆ เยอะเนาะงาม ป้าวิชอบค่ะ ป้าวิเอาไปผัดกะเพราค่ะเพื่อนๆ โอ้ยดอกนี้งามนี่เราเราสามารถเอาถ้ามันอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอารังเขาออกได้โอ้ไม่เอาค่ะอันนี้พี่พี่ย่าไม่เอาจ้ะ อันนี้เอาเข้าไว้เหมือนเดิม เรา ก็เอาเฉพาะดอกตุ่มๆเนาะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ งามค่ะ งามแต่ดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่ย่าไม่เอาจ้ะ เราเอาเฉพาะดอกที่มันยัง เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นะคะ อย่างเงี้ยเอา อย่างนี้ก็เอา เนี่ย เราเอาอย่างนี้นะเป็นหนุ่มเป็นสาวเงี้ย อืม อันนี้ก็สวยจ้ะเพื่อนๆนี่เราก็เอาไปเนาะ นี่ เออ อันนี้เราเอาไปโรยที่พื้นที่ที่บ้านที่สวนเราได้จ้ะ อืม นี่จ้ะ แต่พี่ย่าว่าอันนี้พี่ย่าไม่เอาไปดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา ไม่รู้ดอกข้างในนี้จะได้ไหมนี่ โอ้ไม่ได้แล้วจ้ะ เอาเข้าไปเหมือนเดิมเราเอาเฉพาะกองนี้เนาะเพื่อนๆจ้ะเรากองนี้ไปจ้ะ อืม ไปจะหาต่อจ้ะ เพื่อนๆดอกนี้งามงามสามดอกจ้ะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ดอกหนึ่ง แล้วนี่แล้วก็นั่น เราเก็บดอกนี้ก่อน แต่แต่แอะน่ารักนะเพื่อนๆเนาะ อืม น่ารักค่ะดอกละคำค่ะเพื่อนๆ สวยจ้ะ นี่ดอกละคำ เพื่อนๆดู มันมีเห็ดสวยๆงามๆขึ้นโตอ้อแต่แอะ เต็มจริงๆค่ะเพื่อนๆพี่ยาไม่ได้เวอร์ มันเยอะแยะไปหมดเลย มันอยู่ที่ว่าเราจะเก็บหรือไม่เก็บอันไหนกินได้กินไม่ได้เราต้องเรียนรู้จากเห็ดด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเห็นเห็ดอะไรก็เก็บก็เก็บไม่ใช่นะ เห็ดบางชนิดกินได้แต่ไม่อร่อยเราก็ไม่เก็บค่ะ เออเราจะเก็บเฉพาะเห็ดที่มันอร่อยอร่อยจ้าเพื่อนๆจ้าให้ดูป่าเด้อ งาม ขอนสน ดูเห็ดเน่า <laughs> มันไม่มีคนเก็บ ฝรั่งเขาก็ไม่กินกัน เดี๋ยวพี่ย่าพามาดู เห็ดอะไรน้อยดอกบานเบลอเบลอโอ้เห็ดเกลือของพี่ย่านั่นแหละแต่เขาโดนฝนเขาก็เลย เป็นสีนี้ เพราะตรงนี้ก็มีอีกดอกนึง เห็ดอีหยังวะ โอ้ไม่เอาจ้ะไม่เอา ไม่เอา เดินกลับไปกลับมาพี่ยาก็มาเจอเห็ดเอ ไอ้นี่อีกค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดนั่นแหละค่ะอร่อยค่ะตัวนี้อร่อย พี่ยาชอบกินค่ะเพื่อนๆ ผึ้งน้อยดอกนี้เออสวยสวยเดี๋ยวเราเอาไปด้วยจ้ะ นี่เอาไปแกะเอาไปแกงหรือเอาไปอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ทุกคนดูเห็ดผึ้งน้อยดอกนี้สมบูรณ์มากเลยจ้ะ ดูค่ะ ความสมบูรณ์ของเขา <laughs> เดี๋ยวเราเอาไปด้วยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> น่ารักเนาะ ตัวนี้คือเห็ดขอนสนจ้าเพื่อนๆ ตัวนี้ขอนขอนสนเกิดอยู่ดอกเดียว พี่ลี่เลย นี่คือขอนสนจ้ะ พี่เอาไปด้วยจ้ะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้คือเห็ดดินจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้คือยัวสเกอร์เห็ด กินได้จ้ะเพื่อนๆแต่ก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรอะนะ เออ ปีที่แล้วพี่ย่าก็กินจ้ะเห็ดเนี้ย นี่แต่ว่าพี่ย่าไม่ไม่เก็บจ้ะแล้วยังมีอีกสองดอกข้างตรงนู้นด้วยแต่พี่ย่าจะเอาดอกเล็กตัวนี้ไป นี่จ้ะเอาดอกเล็กเข้าไป เห็ดผึ้งน้อยเพื่อนๆเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งน้อยค่ะ พี่ย่าไม่เก็บเนาะ เห็ดผึ้งน้อยอีกชนิดหนึ่งนะสังเกตใต้รังผึ้งจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน แต่พี่ย่าไม่เอานะจ๊ะ รู้สึกจะมีอยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งจ้าเพื่อนๆนี่ใช่ประเภทเดียวกันจ้ะอันนี้คือพันธุ์เดียวกันจ้ะแต่ว่าพี่ย่าไม่เก็บค่ะ กินได้ค่ะ เพื่อนๆ เจอเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะดอกเบ้อเร่อเลยจ้ะ ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่ค่ะเพอเวอร์เลย สวยไม่รู้จะเอาได้ไหม เดี๋ยวดูสิ อึบ ใหญ่ ใหญ่ยักษ์ ก็อ่อนอยู่นะ แต่ว่าพี่ย่าไม่เอานะเพื่อนๆ ดู จ้ะ พี่ย่าไม่เอานะขออนุญาตไม่เอาจ้ะเพื่อนๆ เอาเขาไว้เช่นเดิมจ้ะ เอาเขาตั้งไว้เหมือนเดิมจ้ะเนาะ เอออ่ะ อยู่ ที่ป่าเหมือนเดิมจ้ะไปไปหาต่อจ้ะ เพื่อนๆพี่ย่าเจอปุ้นสตอกก็อีกดอกนึงค่ะ นี่จ้ะ สวยค่ะอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นชนิดเดียวกันกับที่พี่ย่าเก็บเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือสองอันนี้คือเขาจะเป็นพี่น้องกันค่ะ เขาจะเป็นชนิดเดียวกันจ้าเพื่อนๆ <laughs> อ่อนค่ะอ่อนอ่อนทั้งคู่จ้ะ เออโชคดีโชคดีไปไปเก็บต่อเก็บต่อจ้า เพื่อนๆพี่ย่าเจอเห็ดเออ น่าจะเป็นปูนสโตกนะคะปูนสโตกก็ สวยค่ะ อุ้ยงามงาม ว้าว อุ้ยสวยค่ะเพื่อนๆยังอ่อนอยู่เลยปูนสโตกอะ อุ้ยวันนี้พี่ย่าโชคดี เอาไปด้วยไปจ้ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ โอ้อันนี้เป็นเห็ดผึ้งน้อยแต่ว่าเขาบานแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่เอา เอาไว้ที่นี่เหมือนเดิมค่ะ งามอยู่ค่ะแต่ว่าพี่ย่าแก่แล้วไม่เอาจ้า เดี๋ยวพี่ย่าจะพามาดูเห็ดตัวนี้กันอ๋อเห็ดหมอก เห็ดหมอกค่ะเพื่อนๆดูขาความขา เห็ดหมอกถ้าเขาเกิดเขาจะเกิดเป็นจุ้มๆอย่างนี้เลยค่ะตัวนั้นคือดอกเล็กของเขาค่ะตัวนั้น เดี๋ยวพี่ย่าจะ ให้ดู นี่คือดอกเล็กของเขาจ้ะ ขนาดกลางรองลงมาก็นั่น แล้วก็อันนี้ก็เป็นสาวขึ้นมาหน่อย ตอนนี้คือเป็นสาวเต็มเต็มตัว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย่าจะเอาให้ดูนะ นี่จ้ะ คือเป็นสาวเต็มตัวจ้ะเพื่อนๆข้างในเขาก็จะเป็นโบโบ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ เป็นอย่างนี้เป็นเส้นๆนะคะ ไม่กินค่ะ นี่จ้ะ นั่นเต็มเลยข้างในเห็นไหมเพื่อนๆขาวๆอ่ะ น่ะ เออ ก็เอาเข้าไว้เนาะไป เดี๋ยวพี่ย่าจะพามาดูเห็ดผึ้งน้อยตัวนี้ว่ามันได้โอ้ไม่ได้แล้วจ้ะไม่ได้แล้วเขาแก่แล้วจ้ะ เราก็ไม่เอา ดูสิเพื่อนๆเห็ด เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่า ตัวไหนที่เราไม่คุ้นชินไม่เคยกินพี่ย่าก็ไม่เก็บนะคะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งน้อยป้าวิค่ะเพื่อนๆเขางามค่ะเพื่อนๆดูดอกเขาดิ ใหญ่อวบพี่ย่าจะเก็บไปด้วยค่ะ เขาน่ารักดีค่ะ แล้วก็เขาหวานค่ะเขามีความหวานค่ะ เขามีความหวานค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะผึ้งน้อยจ้ะเดี๋ยวเราเอาไปด้วยนะจ๊ะ เอ้าเอ้า เห็ดเกลือจ้ะเพื่อนๆงามแต่ว่าเขาโดนฝนน่ะเพื่อนๆเขาโดนฝนจ้ะ ตัวนั้นก็นั้นก็เห็ดเกลือเหมือนกันจ้ะ เขาโดนฝนเพื่อนๆ เขาโดนฝนแล้วเพื่อนๆดูดิ ดูดูดอกนี้ไม่ได้แล้วจ้ะ ไม่ได้แล้ว เราก็ไม่เอาเนาะ ไปพี่ย่าจะพาไปเก็บเห็ดผึ้งน้อยจ้ะ โอ้ยเพื่อนๆดูปูนสตอก็ดอกนี้ค่ะ น่ารัก โอ้ย เอ้ยน่ารัก โอ้ยพี่ย่าชอบน่ารัก แล้ว โอ้เห็ดเกลือเห็ดเกลือของพี่ย่า อุ้ย งามอยู่จ้า ดูสิ อุ้ย เออเอาไปด้วยก็ได้ เอ๊ะนี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดเกลือจ้ะ เห็ดเกลือ โอ้ยเขาได้น้ำเยอะเกินไปเนาะ ดอกนี้เราไม่เอาแต่เราจะมาดูบูนสตอเกอร์ดอกนี้จ้า เฮ้เฮ้ เฮ้ ไปด้วยกันนะจ้า <laughs> เก็บเห็ดผึ้งน้อยก่อน เพื่อนๆน่ารักตูมุติมิ ตูมุติมิ นี่เราก็เอาไปด้วยแต่ดอกนี้เราไม่เอาค่ะเพราะว่าเขาเน่า ดอกนี้เขา เขาแก่แล้วค่ะเพื่อนๆดอกนี้เขาก็แก่แล้วจ้ะ ก็คือเราก็เอาเฉพาะดอกเล็ก สองดอกนี้ไปจ้าเพื่อนๆ <laughs> วันนี้พี่ย่าพาเก็บเห็ดผึ้งน้อยเลยนะจ๊ะ <laughs> เก็บเห็ดผึ้งน้อย เก็บเห็ดผึ้งน้อยอวบๆงามๆอู้ยสองดอกนี้อวบ อู้ยสามดอกเพื่อนๆนี่ อันนี้ดอกแม่โอ้ดอกแม่ไม่ได้แล้วชราชราภาพขายังแข็งอยู่แต่ไม่เอา อันนี้ดอกพี่สาว อันนี้ดอกพี่สาวงามอยู่ แล้วอันนี้ดอกน้องคนเล็ก นี่จ้ะ เห็ดตะปูค่ะ เห็ดตะปูทั้งกลุ่มเลยค่ะ เขาแก่แล้ว นี่ค่ะ ดอกนี้จริงๆแล้วก็ยังได้อยู่ค่ะแต่ว่าดอกพวกนี้นี่คือ แก่แล้วจ้ะ เนี่ยเห็นไหมเขาแตกแล้วนี่อันนี้ก็เริ่มแก่แล้ว อันนี้เป็นเห็ดผึ้งน้อยแต่ว่า ไม่ได้แล้วจ้ะ แก่จ้ะ มาดูว่าผึ้งน้อยอ่ะอันนี้ไม่น่าจะได้แล้วจ้ะแต่ดอกนี้น่าจะได้อยู่ ใช่ดอกนี้ได้จ้ะ แต่ว่าเขาก็โดนน้ำอ่ะนะ เออเดี๋ยวเอาไปด้วยก็ได้ แล้วก็ โอ้ดอกนี้ไม่น่าจะได้แล้วเพื่อนๆมันมันใหญ่แล้วอ่ะมันแก่แล้วไม่เอาดีกว่าเนาะเออไป เห็ดเยอะเห็ดเยอะในป่าเยอะมากเลย ผึ้งน้อยด้านเห็ดผึ้งน้อยด้านนอกนี่ขาจะไม่ใหญ่อ่ะเพื่อนๆขาเขาจะเล็กๆจ้ะแต่ว่า ดอกเขาจะเขาก็ยังอ่อนอยู่จ้ะ แต่ขายาวเพราะว่าเขาอยู่ในมอสเขาอยู่ในมอสค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ
ก็พี่ย่ากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆก็ได้เห็ดมาหลากหลายชนิดพี่ย่าก็มาจัดการทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วก็ผ่าเผอเรียบร้อยส่วนมากเห็ดที่ได้มาก็จะเป็นเห็ดผึ้งน้อยเห็ดตับเต่าเห็ดขอนสนเห็ดตะปูแล้วก็คาโยแฮนมาด้วยนะคะพี่ย่าก็จะเอาเห็ดกรุบๆทั้งหมดเนี่ยมาผ่าแล้วก็จะต้มรวมกันแล้วก็จะฟรีซเอาไว้ในกินในฤดูหนาวค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะทุกคน ก็ยังไงฝากกดติดตามพี่ย่ากด subscribe ให้พี่ย่าด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพี่ย่าจะพาเข้าป่าไปเก็บเห็ดอีกจ้า ไปจ้าไปดูวิธีการต้มของพี่ย่าแล้วก็ จัดการน็อกแช่แข็งด้วยนะคะทุกคนหมายถึงว่าพอพี่ย่าต้มเสร็จเรียบร้อย พอเขาสุกเขาได้ที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ พี่ย่าก็จะมาเทน้ำร้อนออกเสร็จแล้วก็เปิดน้ำเย็นน็อกเขาเอาไว้เลยค่ะ เพื่อที่ว่าเห็ดจะได้กรุบกรอบนะคะ เวลาเราเอามาทำทานนะนะคะ ในฤดูหนาวค่ะทุกคน นั่นแหละ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน รักชอบสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นค่ะ เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนค่ะเพื่อนๆ จัดไปจ้า ก็ วิดีโอนี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามพี่ย่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย